โอเค record นะครับ สัปดาห์นี้บทที่สองนะครับ Newtonian Mechanics นะ การเคลื่อนที่แบบเส้นตรงนะครับ Rectilinear Motion of Particle นะครับ เราก็จะพูดกันอยู่ ห้า หัวข้อนะครับ สองจุดหนึ่ง ก็เป็น Newton Law of Motion นะครับ เป็นประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะพูดถึงกรอบอ้างอิงนะครับ ที่ Newton Law สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ข้อที่นิวข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่สองเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงนะครับ Rectilinear Motion นะครับ โดย คีย์สำคัญของการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงก็คือการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งนะครับคงที่นะ uniform acceleration นะครับ ภายใต้แรงกระทำคงที่ under constant force มีความเร่งคงที่ภายใต้แรงกระทำคงที่ ข้อที่สามก็คือเป็นแรงครับที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งครับแรงที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็น concept ของพลังงานจลน์แล้วก็พลังงานศักย์ก็เป็น concept ของ conservation of energy นะครับ หรือ delta E เท่ากับศูนย์อันนี้เราก็เรียนตอนม.ปลาย เป็นหัวข้อสำคัญในฟิสิกส์เหมือนกันนะครับ ข้อที่สี่เป็น velocity นะครับ depend on
ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
มีซีรีมาบอกเวลาด้วยนะ ไม่รู้ได้ยิน โอเคหัวข้อที่สี่นะครับ เป็น velocity depend on forces ครับ ก็คือความเร็วที่มันขึ้นอยู่กับแรงต้านแรงกระทำในที่นี้คือแรงต้านนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี terminal velocity ครับ ก็คือความเร็วปลายหรือความเร็วที่มันมีค่ามากที่สุดที่มันทำได้นะครับ ภายใต้แรงต้านนะข้อที่สี่เดิมหัวข้อที่หนึ่งถึงสามเนี่ยเราก็เรียนในม.ปลายเนาะพอหัวข้อที่สี่มันจะมีแรงต้านเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หัวข้อที่ห้าเป็น vertical fall through liquid นะครับ numerical solution อันนี้เราก็จะข้ามไปในหนังสือมันมีอยู่นะครับ แต่ว่านี่ผมขอข้ามไป เอาหัวข้อในหนังสือมาให้ดูเฉยๆอันนี้เป็น numerical solution เราก็จะข้ามไป ได้เรียนหัวข้อนี้นะครับ โอเค มาดู หัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ Newton Law of Motion นะครับ Historical Introduction ก็เป็นการเคลื่อนที่ ภายใต้กฎของนิวตันนะครับ เราก็เรียนกันมาตั้งแต่มปลายเลย ก็จะมี สาม กฎนะครับกฎ สาม ข้อของนิวตัน ข้อที่ หนึ่งเราก็ท่องกันมาแล้ว sigma F เท่ากับ ศูนย์ ถ้าไม่มีแรงกระทำนะครับ ข้อที่สอง sigma F เท่ากับ ma นะครับถ้ามีแรงกระทำแล้วก็วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ข้อที่ สาม แรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาครับมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงข้ามอันนี้ รีวิวให้ดูครับ แต่พอขึ้นมาเป็น ฟิสิกส์ มหาลัยนะครับ วิชา กลศาสตร์ เราก็จะ เปลี่ยนจาก A ตัวเนี้ยนะ M A ตัวเนี้ยนะครับ เป็น ตัว d กำลังสอง r by dt กำลังสอง แทนที่จะเป็นเขียนเป็น sigma F เท่ากับ ma เราก็จะเขียน คล้ายๆเดิมนะครับ ตัวนี้มันจะนำมาซึ่ง การวิเคราะห์ สมการของเรา ก็คือเราก็ต้องหา สมการของการเคลื่อนที่นะครับ หรือเขาเรียกว่า equation of motion equation of motion โอเค แล้วก็จะเขียนแบบนี้นะครับ sigma F แรงทั้งหมด เท่ากับ M แล้วก็แทนที่จะเป็น A ก็จะเป็น R ครับ แล้วก็ double dot เราจะเรียนต่อไปเราก็จะเรียนอยู่บนพื้นฐานของ สมการนี้นะครับ เพื่อหาสมการการเคลื่อนที่ครับ equation of motion ของแต่ละระบบที่เราจะพิจารณา โอเค ส่วนว่าจะแก้สมการยังไงนั้น แทนค่าตัวแปรตัวแปรหาคำตอบยังไงนั้น อันนั้นเราฝึกทักษะมาแล้วนะครับ ในการเรียนตอนมปลาย ตอนนั้น ยังไม่รู้ที่มาว่าสมการเป็นยังไง ก็ แก้สมการ แล้วก็หาตัวแปรอะไรเนี้ยนะแต่อันนี้ mechanic ใน คลาสเนี่ยเราจะเน้นว่าเราจะหาสมการการเคลื่อนที่ได้อย่างไร แล้วก็มีตัวอย่าง ในการพิจารณา บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้การเคลื่อนที่ ต่างๆเนี่ย เป็นไปตามกฎของนิวตันนะครับเราก็ต้องนิยามนะ กรอบอ้างอิงนะครับที่ ใช้สำหรับ ให้วัตถุเคลื่อนที่อยู่ในกรอบอ้างอิงนี้นะครับแล้วเป็นไปตามกฎของนิวตันครับ เราก็เรียกกรอบอ้างอิงนั้นว่านะครับกรอบอ้างอิงเฉื่อยครับ กรอบอ้างอิงเฉื่อยหรือ inertia frame of reference ครับ ก็จะมี นิยามอยู่สองข้อนะครับก็คือเป็นกรอบอ้างอิงที่อยู่นิ่งหรือกรอบอ้างอิงที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ถ้ามันเคลื่อนที่มันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ แบบนี้มันจะเป็น กรอบอ้างอิงเฉื่อยหรือกรอบอ้างอิง inertia ครับ คำว่าเฉื่อยไม่ได้หมายความว่าช้านะครับแต่ว่า รากศัพท์ของมันก็คือ มันต่อต้านการเปลี่ยนแปลงครับถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนเฉื่อย ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนช้านะครับแต่เราเป็นคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง หมายความว่ายังไงถ้าเรา เดิน นะ อยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะวิ่งเพราะว่าเราต่อต้านการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการจะวิ่ง ถ้าเราวิ่งอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องการจะหยุดเดิน ครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนเฉื่อยอาจจะเป็น อาจจะทำงาน ด้วยความรวดเร็วก็ได้นะเร็วสม่ำเสมอเร็วไม่หยุดแบบนี้ก็เรียกว่าเฉื่อยได้เหมือนกันก็คือคนเฉื่อยคือคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง แบบนี้นะตามความหมายของ ฟิสิกส์นะครับ ถัดไปก็เป็นกฎข้อที่สองของนิวตันนะครับ อันนี้ผมพูดคร่าวๆเนาะ เป็น สิ่งที่จะ วัดนะครับ inertia หรือวัด กะความเฉื่อยนั่นเอง สิ่งที่อะไรที่จะวัดความเฉื่อยระบุว่าความเฉื่อยมีค่ามากหรือค่าน้อยหรือยังไงก็คือแมนมัวแมแมสนะครับพูดผิดแมสก็คือมวลนะครับมวลภาษาไทยเรียกว่ามวล มวล ถ้าเกิดมีมวลมากก็จะต่อต้าน การเปลี่ยนแปลงต่อต้านการเคลื่อนที่มากเท่านั้นนะครับ mass นะครับ กิโลกรัมมีหน่วยเป็นกิโลกรัม mass มวลเป็นสมบัติ เฉพาะของวัตถุครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมวลจะมีค่าเท่าเดิมครับ แต่มันจะแตกต่างจากน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยมันเป็น ความเร่งนะครับเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อมวลนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ ดับเบิลยู เท่ากับ เอ็ม จี นะครับอันนี้เป็นน้ำหนัก นะเท่ากับ m คูณ g g นี่ความเร่งเท่ากับเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะ หนักก็จะเป็น เวกเตอร์นะครับ อันนี้ ในฟิสิกส์มันก็จะแตกต่างจากในชีวิตประจำวันนิดหนึ่ง นะ เป็นศัพท์ภาษาไทยมันจะ ไม่สอดคล้องกับ ศัพท์วิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเราไปบอกว่าซื้อหมู หนัก สองกิโลกรัม ซึ่งมันก็จะผิดถ้าพูดถึง หลัก วิทยาศาสตร์ก็ในฟิสิกส์มันก็จะต้องพูดว่า ซื้อหมู มวลสองกิโลกรัม นี่ อย่างนี้ก็จะงงคนขายก็จะงงเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้หมูมาจะได้ อย่างอื่นมาจะได้มีดมาแทนนะพูดไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยโอเคนี่เป็นกฎ ข้อที่สองของนิวตันนะครับ ถึงตรงนี้แล้วมีนักศึกษามีคำถามไหมครับเดี๋ยวจะขึ้น การเคลื่อนที่แบบเส้นตรงเดี๋ยวขอ stop record ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ